วันนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ประสบการณ์คงเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องประเด็นเนี่ยเดี๋ยว แต่ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะเจอกับตัวเองนะครับตอนที่ ที่อาจารย์อาจารย์ช่วงอยู่ได้ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยข้อมูลเนี่ยเมื่อวานเนี่ยประกอบเขาท่ายให้มานะบุตรเหมือนกันอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเดิมตามที่ท่านผู้ใหญ่บอกในสมัยห้าวัดทัพวันเมืองทำในโลกนอกรูนะครับนอกรอยไปชาวเจ้าวิ่งก็ขอเสื่อมเสียไปนะนะครับ ผมในนาม สมาชิกนะครับชุมชนท้องถิ่นผู้นำชุมชนจะให้พุทธศาสนาเนี่ยเดินทางหูไปฉบับส่งไปถึงหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะได้
วัดที่ทุกคนรู้จักไม่ใช่ชาวแต่ชาวอำเภอวี่มันเป็นวัดที่รู้จักกันทั่วประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคนเป็นเซ็ตพออยู่กับสิบพอร่วงนะแต่เรายังไม่ยัง นี่แหละค่ะนี่นี่นี่คือยากให้ก้าวออกมาตรงตรงเนี้ยนี่มีหนึ่งมีสอง และสมควรไหม ยายได้ฝากที่แท่นแหละ ที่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 แท่นแต่พฤติกรรมของของแม่ชีอะค่ะ พอถือว่าคนที่นุ่งข้าวห่มข้าวและมีพฤติกรรมแบบนี้ฐานคนเห็นในตรงนี้ว่ามันเหมาะสมสมควรไหม
วันนั้นเนี่ยผมก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาเห็นแม่ชีคนหนึ่ง เดินออกมาหน้าใสนะครับจากตรงนั้น คิดนะครับแล้วก็ประกอบกับ ปัญหาของวัดถ้ำเนี่ยซึ่งซึ่งการปฏิบัติผมเห็นหลายๆอย่างแล้วเนี่ยอะไรก็ถามยายเชอรี่ยายเชอรี่ผมว่ามันเป็นใครวะ อยากให้ให้ประชาชนในพื้นที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงวัดถ้ำนะครับจะร่วมกันแค่ไหน ยังมีความศรัทธาในวัดหรือเปล่า ก็อยู่ที่คนในพื้นที่เป็นหลัก ซึ่งนี่นี่นี่คือแนวทางที่ที่ส่วนตัวผมมองนะครับว่าวันนี้ในทาง บุกวัด ตรวจสอบอย่างจริงจังโดยมีคณะกรรมการคงเป็นหลักแสนและเป็นการถ่ายเทส่วนตัวนะครับผมมองว่า
ไล่เลยไปไปออกไปอย่างนี้จริงๆครับ มีพยานหลักฐาน นะครับเดี๋ยวนี้สึกไปแล้วผมเจอก่อนเห็นยิ้มแย่ๆผมก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไงวะ
นี่แหละค่ะจริงๆนี่เอาความกลัวออกเอาความถูกต้องใช่
ไม่ปฏิธรรมนะนะไม่ปฏิธรรม บอกแล้ว ก็ ตัดเงินเดือนนั้นลงไม่ได้
ก็ก็ก็สรุปว่าเขาตัดเงินเดือนที่เคยเคยเขาได้เท่านี้แล้วก็เขาตั้งตัดเสียสาม
ไปถึงคืนมาเลยถึงตัดลงแล้ว
อ่าตัดลงไปสามสิบบาท
เออ
ได้มาเคยได้มาร้อยห้าสิบแล้วตัดต่อสามสิบ
เออ เออ
แต่ว่า
หลวงพ่อสูบบุหรี่ พอหลวงพ่อเอาบุหรี่ตั้งแม่ชียิบสูบต่ออันนี้นะครับคือเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ในฐานะที่เป็นพระอาจารย์กับลูกศิษย์ นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเห็นกับตาเพราะว่ามันพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้นะครับ
ที่หลวงพ่อเคยทำหลวงพ่อเราแต่เดี๋ยวนี้
ในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าไม่มีรถ ตอนนี้แม่ชีขี่รถไม่ได้เหรอไม่ใช่
ถ้าไปไม่มองพอ
อาจจะขี่ได้ แต่ความเหมาะสมอยู่ตรงไหน
สรุปก็ทางมติที่ประชุมก็ให้ เอ่อออกหนังสือนะครับทำหนังสือฉบับหนึ่งเพื่อ ส่งไปถึง สำนักงานไอสำนักงาน ที่เกี่ยวข้อง นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางวัด เพื่อ จะให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบ มติที่ประชุมบอกว่าวันที่สองสิงหาคมนี้ จะนัด รวมมวลชน นะครับมวลชนเพื่อเพื่อมากดดัน ขับไล่ ขับไล่เจ้าอาวาสกับแม่ชี